สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะคิมก็จะมาเตือนทุกคนนะคะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะฝนก็จะตกเกือบทุกวันเลยนะคะใครที่มีโรงเรือนแบบครีมนะคะให้ ฉีดยาป้องกันไว้นะพวกเชื้อราไรแดงเนี่ยจะลงเยอะมากๆนะคะ อย่างกระเบนครีมเนี่ยเพิ่งตัดไปหลายใบมากๆเพราะว่าไรแดงลงนะคะครีมไม่ได้ฉีดยามา ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะไรแดงลงเลยนะครีมก็อยากให้ทุกคนนะคะฉีดป้องกันต้นไม้ไว้เนาะเพราะว่า ช่วงชื้นๆอย่างเงี้ยพวก เชื้อราไรแดงอะไรพวกนั้นมันจะลงเยอะมากๆเลยแล้วก็ สำหรับใครนะคะที่ตัด แล้วชำน้ำแบบครีมเนาะ อย่า เอาที่ชำอะค่ะให้โดนน้ำฝนเนาะเพราะว่าไม่งั้นน้องจะเน่า ง่ายมากๆเพราะตอนนี้ครีมตัดมอนเหลืองไปนะคะชำไว้แล้วคือ อ่างที่เราชำอะ น้ำฝนมันลงเข้าไป ในกระมังที่เราแช่ไว้นะคะน้องก็เลยจะเน่าเยอะมากๆนะคะเราต้องคอยตัดทิ้งนะ ข้อที่ดีก็คือเอาไว้ในร่มนะคะให้มีแสงคือให้เห็นแสงนะคะแล้วก็ อย่าให้น้ำฝนลงไปโดนน้องเขานะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเน่านะคะทุกคนแล้วมันจะแก้ยากมากๆเลยนะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยเกิน แล้ววันนี้คิมก็จะมา แงะประกายดาวที่เหลือนะคะตอนนี้ต้นลูกเหลืออีกไม่กี่หน่อแล้วนะเดี๋ยวคิมก็จะเริ่มหั่นต้นแม่อีกละอันนี้จะเป็น อันนี้ต้นนิกายแล้วนะคะทุกคน ใครอยากจองรีบทักมานะคะไม่งั้นหมดนะเพราะว่า ลูกค้าของคิมทักมาเยอะมากนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ น่ารักกันทุกคนเลยอะ ส่วนบัญชีโอ๊ยบัญชีเป็นของแฟนคิมเนาะ แล้วก็คิมจะให้แฟนเป็นคนตอบนะคะไม่ต้องตกใจเนาะอาจจะเป็นเฟซคิมนะคะแต่ว่าบางทีจะสลับกับแฟนคิมนะคะ นี่ใครอยากได้ลองทักมานะคะอันนี้เปิดชมพูแล้วแล้วก็ออกลายด้วยอันนี้คือคิมตัดดอกเขาออกนะคะเพราะว่าถ้าดอกออกเนี่ยมันจะโทรมแล้วก็อันนี้ที่หนูเคยกัดนะคะอันนี้ที่หนูเคยกัดคิมก็ตัดทิ้งเนาะ รอให้เขาเริ่มใหม่นะคะอันนี้เขาเริ่มใหม่ละ สวยหนึ่งยอด ต้นหน่อนี้จะได้สองยอดนะคะ สองหน่อถูกแหละ ให้ทุกคนระวังฝนกันด้วยนะคะเดี๋ยวจะไม่สบายเนาะเพราะว่าช่วงนี้อากาศแปรปรวนมาก หักอีกแล้ว หักทุกกิ่ง หักอีกแล้วโอ๊ย น้ำตาไหล โอ๊ยทุกคน คิมไม่ได้ตั้งใจนะคิมไม่รู้ว่าเขามี เน่าแล้วอะ อุ้ยแล้วเขี้ยวยาวแล้วว่ะโหว่ะ ใครอยากได้นะคะมีอีกเขี้ยวหนึ่งนะเนี่ย มี <laughs> เขี้ยวหนึ่งนะคะใครอยากได้ก็ลองทักกันมาดูเนาะ คุยราคากับแฟนคิมเอาเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวทะเลาะกันอีกเนาะให้เขาตัดสินใจไปเลย หักทุกคลิปจริงๆเยี่ยม very good อันนี้นะคะคิมก็จะปล่อยให้เขาเหลืออันนี้ไว้เนาะเอาไว้ให้เขาเป็นต้นแม่ต่อไปนะคะอันนี้เราจะเปลี่ยนกระถางก็ได้นะคะแต่คิมยังไม่เปลี่ยนเนาะ เพราะว่า ดินหมดอะ อันนี้น่าจะได้ประมาณ2หน่อเหมือนกันนะคะ ไรแดงนะเราจะฉีดยาที่มันเป็นกันไรแดงของมันเลยก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นน้ำยาล้างจานผสมกับ น้ำเปล่านะคะแล้วก็ใช้พ่นๆเอาได้นะคะ มันก็ช่วยป้องกันได้นิดหน่อยเนาะ แต่ก็ไม่มากนะคะ ชุบชุบช่วงนี้คิมไม่ได้ออกไปไหนเลยอะค่ะทุกคน เบื่อกันไหมเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ย หน่อนี้ยังไม่ได้นะคะหน่อนี้รากยังไม่ออกเนาะเดี๋ยวคิมก็จะปล่อยเขาไว้ก่อนแต่หน่อนี้ ได้แล้ว คืออย่างเงี้ยค่ะถ้าเราตัด เขาเรียกว่ายกยอดเนาะที่มันจะเหลือตอแบบเนี้ย ถ้าอยากให้พวกหน่อใหม่เขามีรากนะคะถมดินให้มันกลบโคนตรงนี้นะคะรากเขาจะออกเร็วเพราะอย่างนี้อันนี้โคนมันอยู่ข้างล่างเนาะรากเขาก็เลยออกแต่อย่างเงี้ยมันอยู่บนไปคิมเพิ่งเอาดินมาเติมเมื่อเช้านะคะ มันก็เลยยังไม่ออกเนาะก็ได้1ต้นนะคะก็กลายเป็น3หน่อเนาะ อ๋อเขากำลังออกค่ะทุกคนงั้นหน่อนี้คิมยังไม่ตัดดีกว่านะคะของอันนี้ยังไม่ตัดดีกว่าเดี๋ยวต้องถมเขาไว้นะคะ นี่เราต้องถมให้ปิดโคนเขานะคะเขาจะได้สร้างรากใหม่ขึ้นมาเนาะ ชึบ สรุปประกายดาวล็อตนี้ได้2หน่อนะคะทุกคน อ่ะ แล้วเดี๋ยวคิมก็จะมาแยก โอ้ย อันนี้เป็นอากอนิมานะคะตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่คิมเพิ่งได้มาเนาะอันนี้ชื่อ อันนี้คิมไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นตัวไหนเพชรสยามหรืออะไรสักอย่างเนาะเป็น อากอนิมาด่างนะคะ มีทั้งหมด3หน่อนะคะแบ่งได้3หน่อเนาะต้นใหญ่คิมจะเก็บไว้ทำแม่นะคะขออนุญาตเทเนาะ อโกนิมาปลูกมะพร้าวล้วนได้เลยนะคะทุกคนไม่จำเป็นต้องมีดินเนาะแต่อันนี้ ที่ซื้อมาเขาผสมดินนิดนึง โอ้รากดีมาก อันนี้เป็นอโกนิมา คิมไม่แม่นชื่อนะคะ ตัวนี้ ไม่แน่ใจนะว่าใช่ชื่อนี้หรือเปล่านะคะ อยากได้ลองทักกันมาดูเนาะ มีแบ่งให้ อ้าวได้4ค่ะทุกคน ได้4หน่อค่ะ เมื่อก่อนคิมไม่ชอบอโกนิมาเลยนะคะ พอเห็นว่าตัวที่มันสวยจริงๆมันสวยมาก แล้วเวลามันอยู่รวมกันคือมันสวยมากๆจริง คิมก็เปลี่ยนใจเริ่มหันมาชอบอโกเหมือนกันนะ อย่างเนี้ยคือมันด่างอะ คือมันไม่ใช่แค่ลายมันไงคะ อันนี้คือมันด่าง มันเลยสวยเนี่ย มันคือด่างเหลืองออกขาวๆสวยดีอะ คิมจะระวังนะ คิมจะไม่อยากให้หน่ออะไรมันหักอีกนะ หักทุกคลิปเลยอะค่ะทุกคน <laughs> อันนี้รากเขาขาดไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะสร้างรากใหม่ขึ้นมา แต่เวลาตัดต้องให้ติดราก เสียวจังเลยอะ มันหักทุกคลิปเลยอะ ชื้อ อันนี้ อ๋อ 2ยอด แบ่งก่อน ชื้อ นี่ค่ะทุกคน อันนี้เขายังเป็นใบอ่อนอยู่นะ แต่ด่างนะคะ ด่างเนาะ ต้องรอให้เขา ใบแก่ก่อนนะคะ เขาถึงจะออกลายนะ อันนี้คือด่างหมดทุกยอดนะคะทุกคน ใครอยากได้ลองทักมาดูนะ อันนี้2หน่อละ อโกนิมาเป็นไม้ที่ขายได้ทั้งปีนะคะทุกคน เพราะว่าเขาจะโตช้ามากๆนะคะ ทำจำนวนได้ ช้าอยู่อ่ะ อันนี้รากของต้นใหญ่ โอ้โห รากของต้นใหญ่ <laughs>
เป็นรังนกเลย
<laughs> อันนี้มีเขี้ยวแล้วด้วยเนาะ นี่อันนี้ด่างดีมาก หน่อ3ค่ะ อุ้ย ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มันไม่ตายหรอก <laughs> มันไม่ตายจริง <laughs> ปลอบใจตัวเอง <laughs> อันนี้หน่อที่4ค่ะ มันด่างทุกหน่อนะ อันนี้คือใบอ่อนนะ มันจะยังไม่ออกละยังไม่ออกด่าง ต้องรอให้ใบเขาแก่ก่อนนะคะ อ่ะ อันนี้ได้4หน่อนะคะ อโกนิมา ชื่ออะไรไม่แน่ใจเนาะ เพชรสยามหรือเปล่า ไม่รู้ ใบไหนไม่สวยดึงออกไปได้เลยนะคะทุกคน เพราะว่า เราจะได้ให้เขาไปสร้างใบใหม่นะคะ เขาจะได้ไม่ต้องมามัวเลี้ยงใบเก่าเนาะ อย่างของ สวนคิมคือถ้าใบไหนเริ่มเหี่ยวเริ่มไม่สวยหรือเริ่มเหลืองในตัดทิ้งไปเลยนะคะ ให้เขาไปสร้างใบใหม่ดีกว่า อาโกปลูกมะพร้าวสับล้วนได้เลยเนาะ ช่วงนี้ฝนตกปลูกโปร่งๆไว้นะคะทุกคนมันจะได้ไม่เน่าเนาะ ลดกันเชื้อราด้วยจะดีมากนะคะทุกคนกันเชื้อราตัวสีชมพูคิมไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรนะ ลดกันเชื้อราด้วยก็จะดีมากนะคะ กันเชื้อราที่รากอะ ต่อไปก็จะมาแงะอันนี้ค่ะ อันนี้โหหนักมาก โอ๊ยโอ๊ยหนัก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  อันนี้ ชื่อต้นอะไรวะ โอกินาวะ โอกินาวะนะคะเขียนเองลืมเองนะ ตอนที่คิมซื้อมานะคะ2ใบ2ใบเล็กๆเล็กๆแบบเนี้ย คิมซื้อมา 20,000 นะคะทุกคนและลูกเขาเพิ่งออกนะ ยังไม่คืนทุนเลยนะแต่ถ้าใครอยากได้คิมแบ่งได้นะคะถูกๆไปเลยเพราะว่า <sighs> นานหน่อยนะคะกว่าจะคืนทุนแต่ก็ไม่เป็นไรคือต้นแม่เขาที่โตช้าเพราะว่าเขาเผือกเยอะไปนิดนึงค่ะทุกคน พอมันเผือกเยอะมันก็จะ โตช้า และคิมซื้อตอนที่มันแบบ แพงสุดอะพอซื้อปุ๊บร่วงเลยค่ะร่วงเลยแบบร่วงเลยอะ น่าเกลียดมาก 20,000 ชั้น โอเค นี่ค่ะทุกคนอันนี้ถือว่าโอเคนะมันด่างแบบนี้มันจะโตง่ายกว่าแบบนี้นะคะ แบบนี้มันก็จะเสี่ยงนิดนึงที่มันจะเหมือนต้นแม่เขานะคะที่จะเขียวฝั่งแล้วก็ด่างฝั่ง มอนเหลืองต้นนี้ใครสนใจลองทักมาได้นะคะสวยมากๆออก3สีแล้วนะใบใหญ่มากๆนะคะ ลองทักกันมาดูเนาะ มอนเหลืองค่ะ3สี เอาแยะ กล้วยฟลอริดาตอนนี้เหลือ1ต้นนะคะทุกคน สรุปคิมขายถูกกว่าที่บอกไปเกือบทุกต้นเลย โอเคหลุดละ นี่ หน่อ2ค่ะสวยมากคือคิดดูดิตอนที่คิมซื้อมาเล็กกว่านี้อีกนะ 20,000 และยังไม่เคยคืนทุนเลยนะคะโอกินะว่า1 2 คึบ อุ้ย นี่ทุกคนตอนนี้สวยมากสวยมากๆนะคะ ดูดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยเปียกเปียก สวยมากดูใบใหม่ดิแบบพีชสุดๆอะแบบสวยมาก ยังไม่ขายนะคะ <laughs> โชว์เฉยๆแล้วก็มีข่าวดีอีกหนึ่งอย่างนะคะคือ Golden Dragon ของคิมนะคะแทงออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะคือใบแรก เผือกนะคะแต่ไม่เป็นไรคือใบต่อไปด่างแน่นอนนะนี่ ด่างแน่นอน ออกสักทีนานมาก หลายเดือนมากๆนะคะ เอาคิมลืมไปว่าคิมมีต้นแม่ตรงนี้อีกอะเนี่ย เอ้ามันมีหน่อตรงนี้ด้วยอะ ลืมไปว่านึกว่าประกายดาวตัวเองหมดแล้วนะ เดี๋ยวก็จะได้ยกยอดพวกนี้แล้วนะคะ ดูดิ เปิดสวยหมดแล้วทุกต้นเลยอะ ต้นนี้จะกลายเยอะนิดนึง ต้นนี้ก็เปิดกลายแหละ บุตรค่ะทุกคน ตอนนี้สวยมาก สวยมาก ดูใบใหม่ สวยมากค่ะ ตัวนี้ คิมเอาไว้ทำแม่ค่ะทุกคน เนี่ยถ้าดอกออกอ่ะเด็ดทิ้งไปเลยนะคะทุกคน ถ้าเราผสมหรืออะไรไม่เป็นนะ ไม่งั้นต้นแม่เขาจะโทรมแบบโทรมเลยอ่ะ ไม่สวยเลยนะคะ เด็ดออกไปเลยนะคะ ดอกมัน ทิ้งไป แดงอินโดยังอยู่นะคะทุกคน อันนี้รอส่งประกายดาวรอส่ง โอเค วันนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะทุกคน ไม่มีอะไรแล้ว ใครอยากได้ต้นไหนก็ลองทักกันมาดูนะคะ อย่าลืมป้องกัน ฉีดพวกไรแดงกันเชื้อรากันด้วยนะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยอยู่นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย